ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับคอคนตกปลา วันนี้ก็จะมาตกปลาช่อน เช่นเคยครับนี่ หมายก็ประมาณนี้ฮะเป็นหมายเมื่อวานนะครับ เมื่อวานมาตอนเย็น ได้ไป1 แต้มครับ วันนี้ก็เลยจะมาซ้ำหมายเดิมดูครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้จะใช้เป็นนี่ กบยางแซ่บเวอร์สีขาวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีผลงานฝากนาๆหรือเปล่านะครับผมติดตามชมครับ โอ้กัดกระชากเลยครับผม อยู่หรือเปล่า อยู่นะครับอยู่ นะ ลองวัดดูครับ โอ้โห โอ้โหตัวนี้ มีไซส์แน่นอนครับ มีไซส์แน่นอนตัวนี้ โอ้โห งัดไม่ขึ้นเลยครับ โอ้โหมีเถียงครับมีเถียง มีดิ้นครับ ยางแซ่บเวอร์สีขาวนะ ตีไป2-3 ไม้เองครับผม โอ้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 มุดครับมุด มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ยยาวเลยครับ ตรงไหนดี โอ้โหตัวนี้ สะใจเลยครับ เดี๋ยวลุ้นกัน เดี๋ยวลุ้นกันครับ <laughs> หญ้าก็เยอะ นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ เต็มปากเต็มเงี้ยงครับ แซ่บเวอร์สีขาวครับ นี่ครับ แซ่บเวอร์สีขาวครับผม นี่เลย นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ากี่เซนนะฮะ นี่ครับ68 เซนพอดีครับนี่ครับ68 เซน นี่ฮะ แรงดีมากครับอ้วนตับ นี่ครับ ผลงานกบยางแซ่บเวอร์นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นแซ่บเวอร์สีขาวครับ โอ้กัดสะใจมากครับกระชากมือไปเลยฮะ ส่งพักหนึ่งครับวัดที เต็มปากครับไม่พลาด สุดยอดครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้1แต้มนะครับ68 เซน ผลงานกบยางแซ่บเวอร์นะครับสีขาว ก็สำหรับใครที่สนใจเหยื่อนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook ประดิษฐ์พรกุศเสนานะครับ แล้วก็ติดตามรับชมคลิปได้ที่ช่อง YouTube คอคนตกปลานะครับ จะมีคลิปให้ชมเรื่อยๆครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ